เอาเดือดแล้วจ้าโอ้ย เดือดดีคัก หม้อเดือดพุ่งๆเลยจ้า อืม น่ะหนังก็ เดือด เดือดเดือดซีมมันก่อนเนาะจังเอาผักใส่ อืม นี่แหละหมักรสนี่แซ่บ ต้มอย่าให้มันจืดแห้ง ผักใส่ก่อนเด้อจ้า ผักใส่ก่อน เดือดดีเนาะ ผักใส่แล้วก็สิพามากินตัวบัดนี้จ้ะ กินผักขี้เหล็ก ใส่ต้นหอมผักชีลาวผักอีตู ผักอีตูก็แล่นไปเก็บอยู่สวนว่าหั่น เหื่อย่อยยำยาง เก็บมาไว้เอาหั่นไว้ มาเฮ็ดกินง่ายๆเหมือนบ้านเฮานี่แหละจ้ะ คนอีสานบ้านนอก เฮ็ดกินง่ายๆบ้านๆเอาถ้วยก่อนจ้ะ ตักนะคะ พากินข้าวตัวมื้อนี้สิได้พากินข้าวกับแกงผักขี้เหล็ก